ครับ
เฮ้ยโอ้โหครับจังหวะนี้ โอ้โหถือว่ายิงไกลจังหวะนี้
ชัยนาทฮอร์นบิลทำประตูขึ้นนำ2-1โดยหมายเลข
เล่นจังหวะทีเผลอเลยครับ จตุภูมิแก้วกลางครับสับด้วยขวาจังหวะนี้
80 จตุภูมิ แก้วกลาง
ไม่ใช่วันของธนงศักดิ์จริงครับวันนี้ ดูครับเสียท่าอีกแล้วครับ โดนสับไก่ลูกนี้ครับ จตุภูมิแก้วกลางครับ ดูอีกเดี๋ยวต้องดูภาพช้าเกิดอะไรขึ้นครับ คือ ยิงเนี่ยโอ้โหไกลเลยครับ เนี่ยครับ เล่นเร็วมาแล้ว แตะหนึ่งที
ชัยนาทฮอร์นบิลได้ตัวผู้เล่น
สองแล้ว จังหวะที่สามยิงลูกนี้โอ้โหเห็นธนงศักดิ์ออกมาครับ
หมายเลข 81
โอ้ต้องยอมเลยครับ
กิติ
จังหวะนี้ธนงศักดิ์เนี่ย ผิดตำแหน่งไปหน่อยครับ
หมายเลข 32 นะครับเดนิส
แล้วโดนจตุภูมิเล่นงาน